สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำตะไคร้นะคะ นี่ค่ะหวานหอมชื่นใจมากๆเลย แล้วก็วิธีทำแสนง่ายค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะก็ใส่น้ำสะอาดลงไปในหม้อนะคะ ต่อไปก็จะใส่เป็นนี่นะคะ ตะไคร้ทั้งใบแล้วก็ต้นนะคะ หั่นเป็น ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็เทลงไปใส่ในหม้อเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็ จะต้มนะคะ จนกว่าเขาจะเดือดนะคะ ค่ะพอเขาเดือดดีแล้วนะคะ เดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกรองเอาตะไคร้ออกนะคะ ค่ะ ถ้ามีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางด้วยนะคะ ใช้ผ้าขาวบางกรอง ได้แล้วค่ะ น้ำตะไคร้นะคะ สีเขียวสวยเลย ความจริงจะต้มแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ ทำน้ำเชื่อมนะคะ แยกไว้ เพราะว่าบางคนกิน หวานมากหวานน้อยไม่เท่ากันนะคะ แบบนั้นก็ให้เขาผสมเอง แต่ว่าแหม่มทำกินของแหม่มแค่ ภายในบ้านนะเนาะ เดี๋ยวแหม่มจะเอาไปต้มกับน้ำตาลอีกค่ะ ค่ะ พอกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปประมาณสัก2นาทีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำตะไคร้ของเรานะคะ หวานหอมแล้วก็สีสวยเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะทำขายนะคะ ใส่ขวดแก้วนะคะ ขวดแก้วก็ควรลวกน้ำร้อนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเวลากรอกน้ำตะไคร้ใส่ขวดใช่ไหมคะ กรอกให้เขาล้นออกมานอกขวดเลยนะคะ ภายในขวดจะได้ไม่มีอากาศค่ะ วิธีทำไม่ยากเนาะ ลองไปทำดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ